คีรีขันธ์ที่นี่สถานีสถานีประจวบคีรีขันธ์ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงสถานีประจวบคีรีขันธ์ก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถ
ตอนนี้ก็ถึงว่าจบแล้วนะครับ หน้าดำปีเลย
กรุณาตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระที่นำติดตัวมาลงให้ถูกต้องและครบถ้วนนะครับ
ถ่ายคลิปเหรอเจ ออกหน่อยดิ
ถึงแล้วถึงแล้วถึงประจวบแล้วนะครับ
ขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งเป็นขบวนรถธรรมดาที่สองห้าห้า
ดูหน้าแต่ละคนกันนะ
รับส่งผู้โดยสารสถานีละธนบุรีสุดปลายทางสถานี
หน้าแต่ละคนนะครับ
ถึงขั้นเยิ้มอ่ะ
หลังสวนครับ
ใช่ รถออกแล้ว ผมส่งรถก่อน ส่งรถส่งรถส่งรถ
ภาคไม่เหรอดูชื่อเสียงภาคไหนภาคไหนดิ
แล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีหนองหิน
ฮะ
ป้ายหยุดรถว่ากอ สถานีวังด้วนเป็นสถานีต่อไปครับ
ถ่ายเซลฟี่ด้วยหมู
สถานีประจวบคีรีขันธ์ในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทย
ถ่ายตอนถ่ายตอนที่
ขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่าน
ที่ รถไฟยังไม่ออก
ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง
ถ่ายตอนที่รถไฟมันยังไม่ออก
ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพ และประสบแต่ความโชคดีครับ
แล้วแล้วมาหันหน้ามาเห็นรถไฟแล้วเก็บหมดไหมเนี่ยมันย้อนแสงว่ะ
จริง
หนึ่งสองสามเข้าไปฝั่งรถหันมาฝั่งรถไม่ย้อน เออเนี่ยไม่ย้อนปุ๊บอยู่ไหนวะเนี่ย
นั่งอยู่
ลุกมาดิหนึ่งสองสามไป
ร้อน
ทีนี้ก็หาทางไปนู่น
ถ่ายถ่ายตูดด้วยเจถ่ายตูดรถไฟด้วยตอนที่มันไป
โอเค รถไฟออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันนะครับ ที่พักเท่าไหร่นะเจ็ดร้อยเมตรเหรอ
หรือจะนั่งรถไป
พอ พอเหนื่อยหรือว่า
เจ็ดร้อยเมตรถ่ายนี่ถ่ายนี่แล้ว
พอเหนื่อยหรือว่าพอร้อนหรือว่า หรือว่าพอแล้ว โอเค
เราจะเอาไง
เดี๋ยวอีกทีก็น่าจะไป
อันนี้ไลฟ์สดหรือถ่ายวิดีโอวิดีโอ
วิดีโอ
อยากมีอยากมีส่วนร่วมด้วยอ่ะ
เราเอาไงดี เราจะไปที่พักจากตรงนี้
เดินสิ
ไปตรงนู้น
หรือจะให้ที่พักมาหาเรา
ง่ายกว่าปะ
ไงไป
เราไปที่พักกันดีกว่า